ดีค่ะก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุนัขค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่และคุณพ่อรวมถึงพี่แสบนะคะ มาชวนทุกคนเที่ยวนะคะ กันที่นะคะเขื่อนสียัคนะคะ โดยที่เราจะพักที่สอนไรโฮมสเตย์นะคะ ซึ่งวันนี้แม่จะรีวิวคร่าวๆนะ ซึ่งคลิปหน้าอาจจะรีวิวแบบละเอียดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราไปพักกันแค่หนึ่งคืนกับหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพี่แสบจะชอบที่นี่ไหมค่ะ นี่นะคะ บ้านก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูพี่แสบเนาะ เราก็จะขึ้นนะคะ เป็นบ้านยกทรงสูงนะ ก็ต้องอุ้มกันไป แล้วก็มีแอร์ มีระบบสาธารณูปโภคครบนะ นะคะ เป็นอย่างนี้ นะ ทางขึ้นไปพี่แสบกำลังกินข้าวอยู่นะคะ ซึ่งที่นี่เขาอนุญาตให้น้องหมาเข้าพักได้เนาะ นะคะ ประตูก็จะเป็นอย่างลักษณะนี้ ค่อนข้างมีฝุ่นหน่อย นะคะ นี่ค่ะพี่แสบอยู่นี่เองนะคะ แม่แนะนำนะคะ ว่าแม่ๆที่พามาน้องหมามาพัก เราควรดูแลความสะอาดให้เขาด้วยนะคะ ไม่ควรเอาขึ้นที่นอน ซึ่งพี่แสบนะคะ ไม่ได้ขึ้นที่นอนเลย พี่แสบก็จะมีที่นอนส่วนตัวมานะคะ มาเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นแบบอย่างนี้นะคะ คุณแม่เอามาให้ แล้วก็ใส่แพมเพิร์สตลอดเวลานะคะ อันนี้เพิ่ง ถอดไปเนื่องจากฉี่ เดี๋ยวคุณแม่จะเอาน้ำให้พี่แสบทานเนาะก็คือผ้าทุกอย่างเราจะนำมาเองหมดนะคะ ยังไม่ได้เช็คขี้ตาเลยเพิ่งตื่นนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแอร์ เดี๋ยวคุณแม่จะรีวิวห้องมุมรวมให้นะคะ นี่พี่แสบจะทานข้าวตอนเช้าแล้ว พร้อมเดินแล้วนะคะ เราพาไปไหนเราก็ไปเที่ยวด้วยนะ แต่ว่าก็ต้องดูแลความสะอาดหน่อยนะคะ ซึ่งคุณแม่เองเนี่ยมีมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือเอาที่ถูพื้นมาด้วยนะคะ ตรงไหนที่พี่แสบเขาทำเลอะอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาทานน้ำอย่างเงี้ยนะคะ คุณแม่ก็จะถูให้เขาให้เรียบร้อยเลยนะคะซึ่งที่ถูพื้นแม่ก็เอามาจากบ้านเลยนะคะ เราก็ไม่อยากให้เขามาว่าได้นะสำหรับคนเลี้ยงหมานะคะ ว่าเออหมานั่นหมาอึหมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรมีถุงเก็บนะคะ เก็บให้เรียบร้อยนะคะ อย่าให้มีปัญหานะคะ และแม่แนะนำอีกอย่างหนึ่งรองเท้า เดี๋ยวแม่ให้ดูรองเท้าพี่แสบนะคะ เวลาไปเดิน นะคะ เราต้องใช้รองเท้าในการเดินนะคะ เพื่อน้องหมาที่น่ารักของเราอะนะคะ เห็บหมัดจะได้ไม่ขึ้นตามพวกเนี้ย นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บผ้าแล้วเพราะเราจะกลับกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาพี่แสบเดินเที่ยวกันเนาะ แต่ไอตัวนั้นมา เย่เร็วพี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาพี่แสบเที่ยวกันนะ อุ้ยลืมปิดไฟข้างหน้า เดี๋ยวค่อยปิดทีเดียว เพราะเดี๋ยวเราต้องส่งมอบนะคะ ห้อง ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะ นะคะ พี่แสบกำลังจะไปเดินเที่ยวกับป๊าป๊า ก็ให้เขากินข้าวเสร็จแล้วเราก็พาเที่ยวนะคะเดี๋ยวเราก็ไปแวะเซเว่นซื้ออะไรกินกันอีกนิดนึง เพราะว่าแม่กับพ่อก็ยังไม่ได้กินข้าว <laughs> นะคะ แต่รู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เลยนะ ฮะ
มาม่าไปเยอะ
เออ พี่แสบก็คงยังไม่ค่อยหิว ทีนี้นะคะ บริเวณที่พาเดินนะคะ จะเห็นได้ว่าพี่แสบใส่รองเท้านะ เพราะว่ามันมันป้องกันเห็บหมัดนะเข้าทางนั่นเขาได้ คือการเดินเนี่ยช่วยน้องหมาได้นะคะ เรื่องการขยับลำไส้เพื่อให้เขาอึนั่นเองค่ะ ซึ่งแม่ก็พยายามพาเดินทุกวันนะคะ วันละรอบสองรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อความ น้องหมาเขาก็มีคนมาเดินแข่งกับพี่แสบเห็นไหมน้องหมาก็เดินแข่งน้องหมาตัวนี้คือเราให้ข้าวให้อะไรของเขาอยู่นะคะกินอยู่นะคะเขาก็เดินตามพี่แสบไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะนะคะ นี่นะคะที่นี่นะคะเป็นลักษณะอย่างนี้แม่ให้ดูเนาะ ที่พักมีหลายราคามากเลยนะคะ ซึ่งก็อย่างที่แนะนำว่าถ้าเกิดน้องหมาเออน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บเอาไอ้ตัวนี้อึแทนมันไม่ใช่ของเราเนาะ ไอ้ตัวนี้เป็นหมาเฝ้าเจ้าถิ่นนะคะหน้าตาน่ารักไหมที่มีน้องหมาทุกคนนะคะถ้าน้องหมาอึอย่างนี้นะคะก็ต้องเก็บนะคะแล้วก็เอาไปใส่ในที่ที่เขาให้ใส่ไว้เนาะ นะคะอย่ามักง่ายเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะไม่ให้พวกเรานะคะเที่ยวกันอีกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่แพมเพิร์สนะคะแล้วก็ให้พี่แสบนอนรอในรถนะคะแล้วก็เดี๋ยวกินน้ำกันนะคะ โอเค ขึ้นรถแล้วนะคะเดี๋ยวไปเอาแพมเพิร์สมาใส่พี่แสบค่ะไป รถเราก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูมุมพี่แสบนอนกันมุมที่พี่แสบนอนก็จะมีหมอนมีอะไรเรียบร้อยนะคะกั้นไว้นะคะไม่ให้เขาตก เขาก็จะมีอารมณ์แบบสนุกสนานของเขาไปอ่ะเนาะเขาก็นี่นะคะเป็นไม้รองอย่างนี้พ่อทำเพื่อพี่แสบนะข้างหลังเราก็เนี่ยเราเที่ยวเราก็อย่างนี้กันเลยนะคะเดี๋ยวแม่พาไปชมก่อนนะคะว่าสถานที่เป็นยังไงที่แม่พักนะคะราคานะคะคืนละหกร้อยบาทนะคะมีแอร์เรียบร้อยนะคะบ้านพักที่นี่มีหลายราคานะคะอันนี้แม่จะแพนกล้องไปช้าๆนะ อันนี้พันสองนะคะอยู่ได้ประมาณสี่คนแต่นี่แม่โอ้ยน้องหมาไม่เอาไม่เอา แม่ก็อยู่กับพ่อแล้วก็พี่แสบเท่านั้นนะคะก็ไม่ต้องใช้อะไรมากนี่นะคะ อ่านี่พันสองนะคะก็จะมีรั้วครอบขอบชิดคือชิลมากอ่ะคือกินก็เรียกอะไรนะหมูกระทะหน้าบ้านได้เลยนะคะ ส่วนของพี่แสบก็จะเป็นอย่างนี้มีแอร์เรียบร้อยนะคะ ขึ้นไป แม่แนะนำนะให้เอาที่นอนน้องหมามาต่างหากอย่าเอาที่นอนเอาน้องหมาขึ้นเตียงนะคะอ่ะนี่ เราก็จะมี ส่วนของฉี่พี่แสบนะคะเดี๋ยวเราก็จะเก็บ นะคะไปทิ้งอย่าให้เป็นภาระคนอื่น แล้วก็มีที่นอนนะคะนี่ที่นอนน้องหมาเขาก็จะมีชุดนอนมาให้เรียบร้อยแต่ว่าแม่กับพ่อไม่ได้ใช้เนาะเนื่องจากว่าแม่กับพ่อนั้นนะคะเขาเรียกอะไรนะโควิดก็เลยเอาทุกอย่างมาเองนะคะแล้วก็มีกุญแจอย่างนี้แล้วก็เสียบปกตินี่แหละค่ะห้องก็จะเป็นอย่างนี้ห้องมันจะแคบหน่อยนึงนะ นะคะ แต่อยู่ได้ก็มีน้องหมานอนตรงนี้นะคะ แม่ก็จัดการให้พี่แสบเนาะแล้วก็มีโต๊ะ เรียบร้อยเลยนะคะโต๊ะ โต๊ะให้เรานั่งนะคะตอนเช้าๆกินกาแฟแต่แม่ว่าเป็นนั่งข้างหน้าดีกว่าเพราะว่ามันค่อนข้างอับนะคะมีถังขยะเอาละที่ทุกคนรอคอยคือห้องน้ำประตูห้องน้ำเป็นอย่างนี้นะ นะคะ ห้องน้ำเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ กว้าง ค่อนข้างกว้างเลยแหละ นะคะ แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็มีที่ทำน้ำอุ่นเรียบร้อยเลยนะคะ อากาศที่นี่ค่อนข้างดีนะ นี่นะคะ ที่นี่ชื่อสอนไลโฮมสเตย์นะคะ อยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราจะแพลนนะคะ ด้านหน้ามันจะเป็นอย่างนี้ จะเห็นแพมเพิร์สพี่แสบ เดี๋ยวแม่ต้องเก็บไปทิ้ง นะคะ แล้วมันก็จะเห็นสันเขื่อนด้านนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จอดรถตรงนี้ได้นะคะ เห็นไหมพ่อจอดรถตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวแม่ขอไปเช็คเอาท์ก่อนนะคะ เรา bye bye นะอยากดูสียักษ์นะคะ เมื่อกี้ร้องเห็นไหม นี่แหละคือสิ่งที่นางต้องการนะคะ ก็คือแค่ออกมาแบบดูบรรยากาศรอบๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหม สวยมากนะคะ คือหมาก็เหมือนเราเลยเนาะ คืออยากเที่ยวนะคะ พ่อก็ต้องอุ้ม เพราะแม่อุ้มไม่ไหวตัวยังกระยักษ์ นะคะ
เป็นไงมั่งคะสำหรับเขื่อนสียัคนะคะ เป็นเขื่อนที่ค่อนข้างเงียบสงบนะคะ โดยเฉพาะวันที่ว่าไม่ใช่วันหยุดนะคะ บอกเลยว่าน่าจะพาน้องหมาไปสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ และที่สำคัญนะคะ ใกล้กับกรุงเทพมหานครมากๆเลยนะคะ เราใช้เวลาเดินทางโดยประมาณเนี่ยสามชั่วโมงพบคุณแม่ลากเรือไปด้วยนะคะ แต่ถ้าคนอื่นไม่ลากเรือน่าจะเร็วกว่านี้นะคะ ซึ่งพี่แอบ happy มากกับที่นี่ค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปเที่ยวต่างๆของแม่แล้วก็พี่แสบและคุณพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ